ใช่ครับจบรามคำแหงลูกชาวนาครับ พ่อแม่เกี่ยวข้าว <laughs> ทำนาครับแต่อากงผมนะครับคือตาผมเนี่ย ไม่ได้ทำนาครับค้าขายเป็นเจ้าของโรงสีก็ถือว่ามีฐานะหน่อยนะครับเท่าแก่ก๊กแซ่โคอาม่าเซ็งหลานแซ่สีนะครับก็มีฐานะนะครับมีโรงสีสองโรง มีรถหกล้อ แล้วก็ที่ที่บ้านก็ค้าขายนะครับ แต่ว่าพ่อผมไทยแท้ครับ ทำนานะครับแม่ผมก็เลยต้องทำนาไปด้วย <laughs> ผมก็เลยต้องทำนาไปด้วยนะครับ ตอน ทำนานี่ เด็กเมื่อก่อนนี้ ผมเรียนแค่ปหนึ่งปสองปสามปสี่เนี่ยเช้ามาเนี่ยตีห้าเนี่ยผมต้องตื่นหุงข้าวแล้วนะ ต้องก่อไฟหุงข้าวแล้วนะครับหุงข้าว หุงข้าวแล้วก็ ไม้ขัดหม้อ ลินน้ำข้าวออกนะครับลินน้ำข้าวออกดงข้าวให้สุกดงข้าวให้สุกแล้วก็คดข้าวใส่ปิ่นโตให้พ่อนะครับและ ทำกับข้าวเนี่ย มันก็จะมีผัก เช่น จะมีต้นหอม หอมใหญ่อะหอมใหญ่นะครับ และหมูเนี่ยมันไม่มีตู้เย็นแช่แล้วครับเราได้หมูมาก็จะเจียว น้ำมันหมูและเนื้อหมูก็พอสุกแล้วตักอยู่ในหม้อเขียวอะหม้ออวยหม้อเขียวนะครับ มา ก็เอากระทะตั้งทุบกระเทียมแป๊ะเข้าไปทอดกระเทียมให้เหลือง แล้วเอาตะหลิวเนี่ย นะครับตักกากหมูใส่เข้าไปหน่อยเอาผักใส่ก็ผัดผัดใส่น้ำน้ำปลาหน่อยน้ำตาลหน่อยนะครับ ทำใส่ปิ่นโตไปให้พ่อกับแม่จะไปนา นะครับไม่ใช่แม่ไม่ได้ทำกับข้าวเพราะว่า ท่านต้องเตรียมเครื่องไง เตรียมเครื่องโน้นเครื่องนี่เครื่องสูบน้ำมั่งนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับต้องเตรียมนะครับ ต้องเตรียมแล้วก็มาทอดไข่ให้น้องสองคนจะไปโรงเรียนนะครับเพราะเรียงกันเนี่ยผมเกิดน้องอ่อนกว่าปีหนึ่งน้องสาวอ่อนกว่าปีนะครับไปไหนก็ต้องกระเตงน้องไป ถ้าวันหยุดเมื่อก่อนหยุดนี่ หยุดวันโกนกับวันพระเขาไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดวันโกนวันพระนะครับวันโกนวันพระก็ไม่ได้ว่างครับต้องไปที่นา ไปช่วยถอนต้นเส้งฮะ ต้นคล้ายๆต้นผักบุ้งอ่ะมันขึ้นในนานะพอข้าวขึ้นน่ะ ผมก็ต้องไปเอาน้องไว้ที่โคก ที่โคนต้นไม้ต้นทองอ่ะ ก็ให้น้องอยู่ว่าอย่าลงมานะน้องชายกับน้องสาวอาจารย์ดำรงกับหมอสุรางเนี่ยนะครับผมก็ลงไปถอนต้นเส้ง ได้เวลากินข้าวแดดตรงหัวไม่มีนาฬิกาครับพอแดดตรงหัวก็กินข้าว นะครับเอาปิ่นโตออกมาพาน้องกินข้าว พ่อแม่ก็กินข้าวก็มีความสุขตามอัตภาพนะครับ ตอนเกี่ยวข้าวไม่มีจ้างกันสมัยก่อนไม่มีจ้างกันครับจะใช้วิธีลงแขก ลงแขกเช่น บ้านผมนี่จะเกี่ยววันที่ เมื่อก่อนเขานับข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ไม่ได้นับวันที่กันวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเขาบอกว่าแรมสามค่ำนี่เกี่ยวบ้านทิศส่งนะคือพ่อผมชื่อนายบุญส่งกลิ่นเกษรเขาก็จะเรียกทิศนะครับคนที่บวชแล้วเนี่ยเขาจะเรียกทิศบอกบ้านทิศส่งเนี่ย ลงแขกเขาเรียกลงแขกครับลงแขกกันแรมสามค่ำนะเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาก็จะมาช่วยกัน สามสิบคนสี่สิบคน แม่ผมก็ต้องทำกับข้าวครับทำกับข้าวหุงข้าวเยอะหน่อยเพื่อไปเลี้ยงแขกเขาเรียกไปเลี้ยงแขกนะครับ ก็ต้อง ช่วยกันแบกนะครับช่วยกันหาบผมก็ต้องหาบจานไปเพราะคนมันสี่ห้าสิบคนน่ะทั้งถ้วยทั้งจานทั้งน้ำปลานะครับแม่ก็ ข้าว ข้าวสองสามหม้อนะฮะมันหนักครับมันหนักนะครับ หาบไปไปเลี้ยงแขกนะฮะ และหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ผมต้องเอาหอยโข่งเนี่ยมาฝนให้คมไปเก็บข้าวตกเขาเรียกข้าวตกครับ ข้าวตก คือแขกที่มาเนี่ยมันเกี่ยวไม่ค่อยปราณีตครับเป็นงานขอแรงนะ เกี่ยวไม่ค่อยปราณีต เอาเคียวจับมาพอได้กำมือหนึ่งก็ ตัด ตัดเสร็จเขาก็วาง วางข้าวไว้เป็นแถวเขาเรียกวางลายนะฮะวางลาย แล้วจะมีอีกคนนึงตามหลังมาเอาไอ้ที่กำมือกำมือกำมือนี่มารวมกันนะครับเป็นฟ่อนนะครับแล้วก็เอาฟางข้าวเนี่ย เอามาต่อกันเป็นคล้ายๆเชือกเขาเรียกคเน็ตนะครับ แล้วก็มัดเอาเข่ากดแล้วก็มัดนะครับมัด หลังจากนั้นมีแถวสามมาอีกครับเอาเหลามาเหลาคือไม้ไผ่ยาวสักวาหนึ่งปลายทางนี้ก็แหลมอีกปลายก็แหลมนะครับ แล้วก็ ปักไปที่ข้าวฟ่อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เอาไปดันใส่เกวียนนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ไปดันใส่เกวียนนะครับ เนี่ยวิธีการทำอย่างเงี้ยครับแล้วก็เด็กๆเราก็สนุกอีกครับเขาให้ไปถักลาน ถักลานสนามที่เตียนๆหน่อยนะครับถักเอาหญ้าออกให้หมดและปรับให้เรียบนะครับ แล้วไปเก็บขี้ควาย เก็บขี้ควายใส่กระเต๋งนะครับใส่กระเต๋งเอาน้ำปนหน่อยนะครับแล้วก็เอาต้นไม้กวาดเนี่ยจุ่มเข้าลาดไปที่พื้นแล้วก็ละเลงละเลงละเลงแล้วก็ปล่อยให้แดดมันแห้งแม่เหมือนโบกปูนเลยครับสวยเลยนะครับ แล้วจะมีปักเสาปักกลางลานนั้นนะครับสำหรับผูกเชือกควาย แล้วก็ต้องเอาข้าวฟ่อนเนี่ยมาวางครับวางแผ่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 เป็นวงกลมออกมาเป็นวงกลมออกมานะครับ แล้วก็เอาควายมาสามตัวสี่ตัวผูกแล้วก็ ไล่ให้มันเดินเวียนเหยียบ เหยียบข้าวเม็ดข้าวก็จะหล่นพอเม็ดข้าวหล่นก็ ไปช่วยเอากันคันฉายก็เป็นไม้ไผ่ครับแล้วมีปลายงอๆแบบปากเป็ดอย่างเงี้ยนะครับตรงๆอย่างเงี้ย จับเขย่าเขย่าเขย่าให้ซังซังข้าวเนี่ย มันขึ้นมาเม็ดหล่นอยู่ข้างล่างนะครับ ไอ้พวกฟางข้าวนี่เขาก็ไปกองอีกแถบหนึ่งนะครับ แล้วก็กวาดเอาไม้กวาดกับคราดกวาดนะครับ รวมเอาข้าวเปลือกไปกองหนึ่งอีกกองหนึ่งนะครับ อีกกองหนึ่ง หลังจากได้ข้าวเปลือกเป็นกองแล้วนะนวดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมีสีฝัด สีฝัดนะครับเอาข้าวเปลือกใส่กระบุงเทเข้าไป ไอเด็กๆนี่ก็ช่วยกันหมุนนะปุ๊บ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 นะครับมันก็ ปลิวไอ้พวกเศษละอองเศษฟางออกไปนะครับเม็ดข้าวก็หล่น หลังจากนั้นก็ ใส่กระสอบตวงเป็นถัง นะฮะและเด็กๆนี่สนุกครับ ไอ้ข้าวตกเนี่ยที่เขาเกี่ยวไม่หมดเนี่ยนะครับ เราเก็บได้เนี่ย เราไปนวดเอง นวดใช้ตีนเหยียบเอาครับตีนเหยียบเอาแล้วเราก็ไปขายได้เป็นถังๆนะ ได้เป็นถังนะครับอันนี้ตังค่าขนมของเราเอง <laughs> มีความสุขโอ้ยถ้าใครเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ข้าวหล่นนะเขาเรียกข้าวหล่นนะครับ เราก็เอาไปขายนะครับเอาไปขายนะครับ สนุกสนานสนุกสนานแต่ลำบากครับมือไม้เนี่ยลำบากเกี่ยวข้าวก็ต้องเป็นนะครับนวดข้าวก็ต้องเป็นแบกข้าวนะฮะ ลูกชาวนาอย่างเงี้ยนะครับที่เขาบอกเรียกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินใช่เลยครับมันต้องก้มอยู่ตลอดเนี่ยหลังนี่สู้ฟ้าหน้าก็สู้ดิน มันก็กลายเป็นสันดานผมว่ากินข้าวเนี่ย จะไม่ให้เหลือแม้แต่เม็ด นะครับตักให้พอดีนะครับตักให้พอดีแต่ว่าถ้าเราไปร้านค้านี่ มันร้านค้าตักให้เยอะเนี่ยบางทีมันอิ่มแล้วนี่มันก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะ ส่วนเรื่องหาปลานี่เป็นวิถีชีวิตครับหาง่ายปลามันชุมเมื่อก่อนบึงบรเพชรยังไม่ใช้เครื่องช็อต ไฟฟ้านะครับปลาเยอะนะครับ ฝนตกนี่สนุกที่สุด ถ้าฝนตกปุ๊บฝนมันจะไหลจากเขาลงไปที่บึงบรเพชรครับและปลามันจะเพ่นเข้ามานะครับปลาช่อนเนี่ยปลาช่อนปลาหมออะไรเพ่นเข้ามาเราจะเอา เอาดาบไปฟันครับดาบที่ ที่มันไม่คมนะ ไม่คมนะครับไม่คมมากนะผู้ใหญ่เขาจะ เอาตะไบแทงไม่ให้มันคมมากครับให้เราฟัน นะครับให้เราฟันปลานะครับให้เราฟันปลา นะครับ ใช่มันชอบฝนใหม่ครับฝนตกนี่ได้ปลากินครับ ฝนใหม่เนี่ยปลามันจะเพ่นเข้ามาครับ ปลาดุกก็มีปลาช่อนก็มีนะครับแต่ชะโดไม่ขึ้นนะฮะ ปลาหมอเนี่ย <laughs> โอ้เกะกะตีนครับปลาหมอเนี่ยมันเยอะเกินฮะปลาหมอเนี่ยนะ มันแท็กเข้ามานี่ไม่รู้มันจะขึ้นมาไหมนักหนาครับปลาหมอนี่ถ้าไม่ใส่รองเท้าเอาตีนไปเขี่ยมันไม่ได้นะครับเลือดเลยนะครับปลาหมอนะฮะ จระเข้มีเยอะครับเมื่อก่อนบึงบรเพชรมีจระเข้เยอะครับ จระเข้เยอะเขาเรียกว่า ลูกเจ้าแม่หมอนทอง คนบึงบรเพชรไม่กินจระเข้นะ และไม่จับจระเข้นะครับ แต่พอมาเมื่อสมัยสัก สี่สิบปีที่แล้วมันเริ่มมีเครื่องปั่นไฟครับ เครื่องปั่นไฟและจระเข้เนี่ย มันทำรังไข่ไง ไอ้พวกนี้ไปหาแล้วมันเอาไฟช็อตตายหาหมดครับเก็บจระเข้ทั้งหมดบึงบรเพชรเลยนะครับมันจับไปขายเมื่อก่อนยังไม่มีฟาร์มเลี้ยงจระเข้นะครับต้องจับตัวเป็นๆนะครับจับในบึงบรเพชรนะฮะ นะครับ คนโดนงูเห่างูเห่าชุมครับคนโดนงูเห่ากัดนี่เขาไม่ได้มาหาหมอโรงพยาบาลนะครับ เขาไปหา หมอมีอ่ะตามีอ่ะฮะ ที่หนองกระไดหินนะครับ เอา ลากไม้ <laughs> ผมเห็นนะครับคนโดนงูเห่ากัดนะครับ เข้าไปแล้วใช้รองเท้าแตะเนี่ยล้างน้ำแล้วก็ตีโป๊ะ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 ตีให้เลือดมันออกมานะครับแล้วก็เอา สมุนไพรอะไรก็ไม่รู้นะครับฝนฝาละมีให้กินนะครับแล้วก็โปะด้วยนะครับโปะด้วยโปะด้วยให้กินนะครับแล้วก็นอนซึมอยู่พักหนึ่งนะฮะแล้วก็หายครับดู นะครับยังไม่เห็นมีใครตายเพราะงูกัดนะครับ ฝาละมีฮะใช้รากไม้ใช้รากไม้ ว่านยาอะไรไม่รู้ฝนฝนฝนนะครับแล้วก็กรอกให้กินกรอกให้กินด้วยแล้วก็มาโปะด้วย นะครับโปะโปะด้วยนะครับ แล้วมีมะนาวเช็ดรอบแผลด้วยมะนาวนะครับมะนาว ฝาละมี ฝาละมีคืออะไรฝาละมีนี่ก็คือเหมือนฝาขนมครกอะฝาถ้วยขนมครกอะลูกแต่มันใหญ่กว่านั้นหน่อย ฝาถ้วยขนมครกมันอันเล็กนิดเดียวใช่ไหมแต่ฝาละมีเนี่ยมันใหญ่เท่า ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับเขาไว้ฝนยาลูกไว้ฝนยา ไว้ฝนยานะครับทำจากดินเผา คล้ายๆฝาหม้อดินนะครับฝาหม้อดินนะครับแต่เล็กหน่อยนะครับ ฝาละมีนี่เหมือนฝาหม้อดินครับ อืม ศัพท์โบราณลูกเออเขาเรียกฝาละมี <laughs> ต้นเสลดพังพรใช่ไหม ผมว่ามันเสลดพังพรลางจืดอะไรเราก็ดูไม่รู้ไงเราเป็นเด็กเราดูไม่รู้นะครับ ดูไม่รู้นะครับ ดูไม่รู้ฮะก็ไปดูครับ และปริงนี่น่ากลัวมากนะ ปริงปริงชุมหน้าดูเลยบึงบรเพชรเนี่ยนะครับ ผมลงไปเนี่ยนะ ผมลงไปในน้ำเนี่ยไปดึงสายบัวไปเก็บสายบัวไปเก็บฝักบัวเนี่ย ปริงเกาะขาเนี่ยปริงควายนะครับ กินเสร็จนะโอ้โหตัวเท่านิ้วชี้อย่างนี้เนี่ย ใหญ่มากนะครับแล้ว เวรกรรมนะครับมันเข้าไอ้ อวัยวะเพศของผู้หญิงอะนะครับแล้วก็เลือดไหลเลยผมก็ไปดูแล้วเขาจะเอาออกยังไงนะครับ เขาออกเนี่ยเขาเอาไอ้นี่ครับ เอาไอ้ ใบยาสูบอะ ไอ้เมื่อก่อนเขาจะมียาสูบอะยาสูบที่เป็นตั้งๆอะเขาสูบเป็นยาตั้งนะฮะเขาเรียกยาตั้งอะขยำน้ำแล้วกรอกเข้า ไอ้อวัยวะเพศนะครับ ครั้งแรกนี่พี่เลนครับ เอาไปนั่งบนครก ลมควันนะครับแล้วมันก็ไม่ออกมันไม่ออกเขาเลยต้องใช้ไอ้ไอ้ ยาตั้งนะฮะยาตั้งกรอกเข้าไปนะครับกรอกเข้าไปให้มันเมาแล้วก็หล่นออกมานะครับปริงควายฮะน่าน่ากลัวครับน่ากลัวผู้หญิงลงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยลงอาบน้ำไม่ค่อยดีครับมานะฮะ ปริงก็ตอนมันเกาะนี่ ตัวมันยังเล็กอยู่ครับว่ายน้ำนี่ดำเห็นเลยครับปลิงควายเนี่ยนะครับปลิงควายเนี่ยมันชอบเกาะควายครับแต่พอเกาะแล้วโอ้โหตัวเท่า ใหญ่ครับตัวใหญ่เลยครับปลิงควายนะครับ